อย่างว่าแหละเนาะเขาเป็นตัวยิง
ไม่ได้เลยเนี่ยนัดเนี้ยเป็นกลาง
เป็นกลางต้องเชียร์ให้เสมอต้องเชียร์ให้เสมอ
เป็นกลาง เป็นกลาง ผมเป็นกลาง
มีเครื่องปริ้นนะ ขึ้นโลโก้ให้ตรงนี้ตึง
ใส่โลโก้เล็กๆไว้
<laughs> เป็นกลาง เป็นกลางครับ คุมไว้ก่อน
ก็ต้องคึกอยู่แล้วเพราะว่าสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าฤดูกาลเนี่ยแม่งมาแบบทำทีมแล้วก็เล่นโคตรดีเลย คือหกนัดเนี่ย ชนะสี่เสมอสอง พอมันชนะสี่เสมอสองอ่ะตอนนี้มันยังไม่แพ้ใคร
อืม
แล้วทีเนี้ยคือกับลิเวอร์พูลอ่ะเล่นกันมาประมาณ
อ๋อ
สิบกว่านัดอ่ะ
เออ
ไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลย วันนี้เชียร์ลิเวอร์ต้องเชียร์ลิเวอร์แต่ว่า เป็นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แคร์อะไรสเปอร์ส่วนตัวนะเป็นเด็กหงส์ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วไง
อืม
พ่อก็เชียร์ลิเวอร์เพราะงั้นลูกก็ก็ต้องเชียร์ลิเวอร์ตามพ่อเรื่องปกติเฮ้ย
เฮ้ย
เว้ย
น่ากลัวเมื่อกี้
ถ้ามันชื่อโซบอสไลมันจะดูเท่มากเลยนะแต่มันชื่อโซบอสไลสไลด้วยไหม
เออ อ๋อ
ทำให้มันดูเรียกยากขึ้นไหม เรียบร้อยโอ้ย
เป็นกลางเป็นกลาง เป็นกลาง
ไม่ไม่ลูกนี้มันสวยไง
เออเป็นกลางเป็นกลางเป็นกลาง
เออเป็นกลางเป็นกลาง โอ้ย
อุ้ย
เอาหัว เขาเรียกว่า
หัวกัดตีนนะเมื่อกี้
ลิเวอร์พูลเนี่ยมีฉายาคือเครื่องจักรสีแดง คือเครื่องคำว่าเครื่องจักรอ่ะดูมันกลัวที่ไหนอะ
อืม
เครื่องจักรถล่มประตู นี่
ไม่เป่าสายไปใต้
เกมโคตรไป
ใช่ไอ้กล้อง
กล้องยังไม่ทันเลยโอ้ย
กล้องไม่ทันภาคไม่ทันไม่มีใครทันเลยเออ
แป๊บเดียวจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งโคตรไวเลยวะ
จริง
เฮ้ย โอ้ย
เขาอีก
เรียบร้อยโอ้ย ไอ้เหี้ยมหาอุดหรือเปล่าวะเนี่ย
เป็นกลางเป็นกลาง
เออเป็นกลางเป็นกลาง
เป็นกลางเป็นกลาง
โอ้แต่ลูกนี้สวยจริง เปิดมันสวยจัง โดนอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้โห แต่ก็จริงนะมันฉลับลูกบอลไปจริง
เออ
แต่ว่า มันน่ากลัว
มันน่าจริงจริง
โอ้โหยิ่งภาพนี้
เจ็บ <laughs> แค่เห็นก็เจ็บแล้ว
ถ้าดู วี อาร์ อย่างนี้มีโอกาสแดงนะน่ะ ถ้าหยุดภาพอะโดนแดงแน่นอนแต่ต้องดูจังหวะ อือหือ
แต่มันก็เหยียบบอลชัดอยู่นะ
ที่จริงอ่ะบอลเออบอลมันพาไหลไปอ่ะ
เออ
ไม่เคยได้เล่นแบบสู้กับ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ได้แข่งกับคนอื่นแบบเต็มร้อยสักที ไม่โดนเขายิงก่อนก็เหลือสิบคนแม่งอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไม่ตีเส้นเหรอครับไม่ได้ดิ ตอนนี้ถือว่าผิดพลาดเดี๋ยวแม่งก็ออกมาขอโทษอีก
เออ แต่แต่ประตูก็ไม่ให้ ขอโทษเฉย
ใช่ไม่ให้แต้มอะไรก็ไม่ให้แต่ว่าที่จริงจังหวะเมื่อกี้ล้ำหรือไม่ล้ำอ่ะไม่รู้หรอกแต่มันควรจะต้องตีเส้นก่อนแล้วว่ามัน
ๆเออ
onside หรือ offside อ่ะมัน มันอย่างเงี้ยไม่ได้ เอ้ย
จะไปจะไปจะไป
เอ้ยเรียบร้อย
แล้วก็มาอันนี้ใส่กล้องอีก
โอ้โห สี่นัดรวดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลถูกนำก่อน หนึ่งศูนย์ ทุกทุกเกม แต่กลับมาชนะเขาได้ สามหนึ่ง
โอเคโอเค
ทุกเกมเลยสี่เกมละ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ยชนเสา
เหมือนเหมือนอยู่ <laughs> เหมือนอยู่
โอเค
เหมือนพ่อกูเอง
เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ ล้ำหน้าเปล่า ล้ำหน้าอีกเปล่าล้ำหน้าอีกเปล่า ล้ำหน้าอีกหรือเปล่า ทำไมนั่งเจ็บอย่างนั้นนะ
เจ็บปะดิก่อนเตะ นะ
เนี่ย คือมันโดนเหยียบตั้งแต่จังหวะแรกใช่ไหมที่โดนที่ฝั่งตรงข้ามโดนใบเหลืองอ่ะ
เออ ใช่
แล้วมาหมุนอีกจังหวะเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เจ็บเลย
มึงเคยสะบัดขาเหวี่ยงแรงๆไหม
เออ
มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห
มันแบบพลิกแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ หมุนรอบนึงเลย
ร้อยแปดร้อยแปดสิบองศา
อื้อหือ
โอ้โหแต่ลูกนี้สวยจริง แต่ส่วนมากถ้าโดนแดงโดยตรงอย่างเงี้ยก็จะโดน สามนัด อยู่ที่ว่าลิเวอร์จะยื่นอุทธรณ์ไหมถ้ายื่นอุทธรณ์แล้ว ชนะคดี
อืม
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องติด เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงดูลูกยิง
อื
นี่
มสามเหลี่ยม ไปถึงบอลได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ปลายนิ้วเลยครับมหัศจรรย์มากเซฟนี้ของ อลิสันเบเกอร์
ถ้าเข้าก็คือสามเหลี่ยมเลยใช่ไหม
โคตรสวยอะฮะเขาลูกเนี้ยแต่ลูกยิงว่าดีแล้วคนเซฟดีกว่า
จริง เก่งมาก นักดำน้ำ
โอ้แต่สุดยอดจริงลูกเซฟ ลูกเนี้ยว่าดีแล้ว
เออ
เนี่ยจะสามเหลี่ยมอยู่แล้ว แล้วลูกสองคือแบบ
แกก็เกินไป
อะไรวะเนี่ย
ครองบอลแล้วเสียโดนอูโดกี้
โอ
โอ้โห
แซงมาได้
ก็ไม่โดนบอ้ลจริงๆอะแหละ
ทางอูโดกี้เจ้าเดิมเลยครับโจต้า
มันก็ไปบอลมันก็ไปไกลแล้วอะเนาะ
อืม
สองใบเหลืองนะ โอ้โห สาหัสเลยครับลิเวอร์พูล ยี่สิบนาทีสุดท้ายต้องเล่นน้อยกว่าสเปอร์สองคน
นี่แต่ โอป้าไปแล้ว
โอป้าไปแล้วก็จริงอะตำแหน่ง
เหลือไอ้นั่นอยู่
ตำแหน่งน้อยกว่าเขาสองตำแหน่งอะ
เออ
นาทีเดียวเนี่ยเขาโดนสองใบเลย คู่ในห่างกัน หกเกมแรกเป็นรองแค่ โจเซ่มูรินโญ่นะครับในสามฤดูกาลก่อนเท่านั้น
แต่เกมรับเขาก็เก่งนะ
ก่อนหน้านี้สเปอร์ได้ยิงนัดละสองลูก
ถ้าเหลือแปดคนแล้วยังไม่เสียประตูเนี่ย
ดูว่า
ก็ได้อยู่
วันนี้จะยังทำได้อีกหรือไม่นะครับ
ต้องยื้อ
ที่
ยื้อไว้ก่อน
ก็ตอนนี้คือไม่มีกองหน้าแล้วอะ นี่ก็คือกองกลางล้วนๆอะตอนนี้กองกลางกองหลัง
ไม่เป็นไรปีกเราก็ยิงได้
ปีกก็ไม่มี
หรอ
ใช่ตอนนี้เหลือแต่กองหลังกับกองกลางตอนนี้เนี่ยกูอย่างที่กูบอกเลยไหม
แก
อืม
ย้อนมาให้กับทางอินโดโรกี้ ให้โซโลมอน
มันสนุกตรงที่สเปอร์มันไม่นำไง
ผ่านเทน่า
ถ้ามันนำมันก็จะเขี่ยเล่นถูกไหม
ไหลต่อให้กับอุ
ใช่
เออ
ติดบล็อก
แต่ประเด็นคือมันไม่นำไงแล้วมันก็ต้องบุก
ก็คือเกมเนี้ยลิเวอร์เหลือเก้าคนแล้วเสมอไม่เสียหายนะเว้ย
อืม
ทาง
เออ
ปอโรชนะ
แต่ว่าคือลิเวอร์
มือของ
มันเหลือเก้าคนแล้วมันเสมอได้อะ
ว่าจะ
กำไรมันนั่นน่ะ
รอ
ใช่
สุดสไลด์
คิดว่า
ฝึกแผนชุดไม่เรียกตัวไว้แล้วนะครับ ของทางเจ้าถิ่น
เหมือนตอนกูดู
บิซูมา
อาร์เซนอลกับสเปอร์เลยช่วงหลังเกมเนี่ย
โรเซสกี้
เนี่ย ลุ้นอย่างนี้แหละกูอะ
ลิโรไฮวิลสัน
กูก็ว่าหมดแรงอยู่ด้วยนักเตะสเปอร์
โลกี้
มันวิ่งกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วไง
สิบนาทีสุดท้ายโซโลมอน มี
เขาเปลี่ยนยังเขาเปลี่ยนคนเดียวเองไง
ช่องทางแล้ววิลสันนะครับช่องทางแล้ว
เหรียญ
เจอมาติมา
ขึ้นมันต้องขึ้นไปคนเดียวอ่ะ
ไม่มีใครนะ
เออ
ตอนเหลือสิบคนมันก็ยังห้อยซาร่าไปมึงเห็นป่ะ
เออ
แต่พอเหลือเก้าคนน่ะมัน ได้แค่เล่นเกมรับอ่ะ
เซฟสกี้เจอกับเซโน โยกผ่านได้
จุดโทษโอ้โห
ผ่านแล้ว
ถ้าให้นี่โคตรดราม่าเลยนั่นน่ะ
ไม่ยกอะไรอยู่ที่ ลูโดกี้ ขอของเทนโดนตลอดพยายามหาช่องอยู่
เออทดไปเท่าไหร่วะนะ
อย่างต่อเนื่อง มิดิสัน ซ้ายก้อยมาติดมาติ แล้วเซอร์โนเพียงว่า เป็นไม่มีใครเลยครับ
มันจะไปมีใครได้ไงนะ
เปิดเลย
<laughs> ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว
ที่โซโลมอน โซโลมอนโยก โยกแล้วไหลมาให้กับมิซูมาชนะก็เข้ามือของเอลิสัน
โอ้โห ดีแต่ฉลับแล้วมันลูกไม่
มันไม่แรง
ไม่ได้ มันไม่ได้แรงขึ้นไหม
โอ้โห
โอ้ย
เบา เข้ามือเอลิสันเลย
เห็นวิธีแล้วน่ากลัวจังวะแต่ละลูก
ไม่ได้ตั้งให้เลโก้เวเลเซียที่
หืดขึ้นคอแล้ว
รอเข้าห้องสู่กลางประตู
โอ้ย
ก็เลยไม่ได้หนีตัวของ ไม่หนีไม้ติดเอเวโร
ยากว่ะ มันไปทางไหนมันก็ไม่มีคนน่ะ
เออมันไม่มีคน มันไม่มีเพื่อนมองไม่เห็นเลย
คูเซฟสกี้
แต่ก็เอาออกจากหน้าบ้านให้ได้
โยกในซ้ายให้กับโปโร ต้องต้องมาที่โปโรยัดมา
โอ้ย
ทำเข้าตัวเองครับ
โอ้โหโอนโก
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเข้าจนได้ครับแล้วมาได้ใน
โอ้โห
นาทีสุดท้ายเลยครับ โอ้โห ถึงจนลิเวอร์พูลได้เองจนได้แล้วมาติดครับ โอ้ยตัดตอน แล้วก็
เรียบร้อย
ไม่ได้ว่า
โอ้โห
เสียดายอ่ะ
ใช่มัน มันก็ว่าไม่ได้อะนัดนี้มันก็
เออ
เหลือเก้าคนน่ะ
เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
มันไม่รู้จะติตรงไหนมันเหลือเก้าคนแล้วมันก็ยื้อจนขนาดเนี้ย
เออ ใช่
ไปทำดีแล้วล่ะ โอ้ แล้วกูให้สกอร์ไว้ใน
สนับสนุนโดย
ก่อนเกมกูให้ไว้สองหนึ่งสเปอร์ชนะแล้วแม่งก็สองหนึ่งเกม พรุ่งนี้
ดีแท็ห้าจี
เอาน้ำแดงมาไหว้กูนะ
ที่เดียวเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะสัญญาณร่วมกัน
ทุกคนเลยที่ดูคลิปกู
เน็ตแรงทั่วไทย
<laughs>
ลีโอรวมกันมันกว่า
ไปนอน
นะ
ไปนอนกันเถอะทุกคน
สมัครสมาชิกบางจากกรีนวันอัปเตอร์ไดรฟ์ให้สุดแรงสมัครเลยที่ปั๊มบางจาก ท็อปแพ็คเวย์เวย์ยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในท็อปแพ็ค เรียเวสี่บาท